LineChatbot สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะคะสำหรับ อี พี แรกก็จะเป็น Line Messaging เอ พี ไอ ในส่วนของ Endpoint Put Message นะคะสำหรับ อี พี หนึ่ง ก็จะเป็นการทดสอบโดยการส่งข้อมูลจาก Postman แล้วก็มาทดสอบที่ตัว Line Chatbot ของเรานะคะ ก็เป็นข้อมูลทดสอบแบบเบื้องต้นนะคะสำหรับ อี พี สอง ก็จะเป็น Line Messaging เอ พี ไอ เหมือนกัน แต่จะอยู่ใน Endpoint ของ Reply Message หมายถึงว่าการถามมาตอบกลับ ก็จะเกี่ยวข้องในส่วนของการถามตอบเป็นคำถามที่เราเจอจากลูกค้าบ่อยๆ ถ้าคำถามไหนที่ถามมาตรงคำตอบที่อยู่ใน Google Sheet ก็จะส่งมาที่ตัว Line Chatbot นะคะ โดยผ่านตัว endpoint ของ Reply Message นะคะสำหรับ อี พี สาม ก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่าเป็น อี พี ที่เขียนโค้ดขึ้นมานะคะ แต่ก็ยังเป็นรูปแบบการทำงานคล้ายๆกับ อี พี สอง เพราะว่า อี พี สอง เราแค่ copy โค้ดบางอย่างมา แล้วก็สามารถใช้ได้เลยสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจก็ไปดูที่ อี พี สอง ได้นะคะสำหรับ อี พี สาม ก็จะเหมาะกับผู้ประกอบการร้านค้าหรือว่าผู้สนใจพิเศษเป็นพิเศษที่ต้องการว่าจ้างให้นักพัฒนาเขียนโปรแกรมพัฒนาส่วนนี้มาเพื่อใช้งานในกรณีพิเศษนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าแตกต่างกันยังไง หน้าจอที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนนะคะส่วนแรกก็จะเป็น Line โอ เอ ของเรานะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็น Google Sheet ที่เรารวบรวมข้อมูลคำถามคำตอบของเราขึ้นมานะคะ ส่วนด้านขวาสุดก็จะเป็นเป็นโค้ดเขียนโปรแกรมที่สร้างขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบหาว่ามันจะเรียลไทม์ยังไงขั้นตอนแรกเราลอง Copy จากคำถามจาก Google Sheet มานะฮะแล้วก็เรามาถามที่ตัว Line Chatbot ของเรานะฮะถามไปว่ามีคอร์สเรียนอะไรบ้าง ตัว Line Chatbot ก็จะดึงข้อมูลจาก Google Sheet มา ว่าคอร์สสอนสร้างธุรกิจออนไลน์ สอง คอร์สสร้างคอร์สสอนสร้าง digital product แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นคอร์สสอนทำเว็บไซต์ด้วย WordPress เรามา test อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่า จ้างเขียนโปรแกรมราคา นี่คือเหมือนกับว่าลูกค้าพิมพ์ถามมานะฮะ ตัว Line Chatbot ก็จะดึงข้อมูลมา บอกว่า Line Chatbot ราคา เอ็กซ์ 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 เว็บไซต์ราคา เอ็กซ์ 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 mobile ราคา เอส อี โอ ราคาอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้เห็นภาพชัดกว่านั้นเดี๋ยวเราลองมาเพิ่มในตัว Google Sheet นะฮะจะถามว่าอะไรดี วันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ก็มโนขึ้นมานะฮะ ก็ให้ตอบว่า ฉันสบายดี แล้วเธอเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูว่าในตัว LineChatbot มันจะดึงข้อมูลมาให้เราแบบที่พิวพูดตั้งแต่ต้นหรือเปล่านะฮะขั้นตอนแรกก็พิมพ์เลยวันนี้เป็นยังไงบ้าง จากนั้นกด enter นะฮะ เห็นไหมครับว่ามันดึงข้อมูลจาก Google Sheet มาแบบอัตโนมัติเลยนะฮะ ฉันสบายดีแล้วเธอเป็นยังไงบ้าง สะดวกสบายมากเลยนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วอะถ้าเป็นของ EP สอง เพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเขียนโค้ด แค่ copy โค้ดจากคลิป EP สอง ที่เป็นตัวอย่าง แล้วก็มาทำตามสเต็ปที่พี่สอน ก็จะได้มาแบบในส่วนของในส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองเลยนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการ ซี อี โอ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการว่าจ้างการเขียนโปรแกรมเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ทำได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ หรือว่ามีอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกปิวด้วยนะคะหรือว่าอยากให้ปิวช่วยส่วนไหน อยากเห็นอะไรเป็นพิเศษ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ